ครับผม สวัสดีครับ เอาก็จบจากการเกี่ยวข้าวนะครับมื้อนี้ผมก็เลยมีเวลาว่างหน่อยนึงนะครับ ตอนนี้ประมาณสี่โมงแลงห้าโมงแลงนะครับ ก็เลยออกมาหน้า มีบ่วงอยู่ยี่สิบห้าหลัง เลยว่าสิมาหาใส่หนูน้ำมูนี่นะครับเป็นป่าอ้อยห่างแต่ว่าก็ฮกๆครับไม่มีผู้ใดเข้ามา มันเป็นป่าอ้อยเหี้ยนะครับ ครับหลังแรกผมจะใส่ไว้นี่นะครับ คันผมบ่ใส่ไว้ บ่ใส่ไว้ซื้อนี่ก็ สิใส่ไว้ซื้อนี่นะครับคล้องมันไปนี่ครับ สองหม่องนี่ครับใส่ไปหม่องนี้หม่องนึงแต่ว่าหนูสิใส่ยากยากครับมัน มันเจินไปทั่วทิศทั่วอย่างครับ นะครับติดตามครับ เดี๋ยวผมจะใส่เบิ้งนะครับเนาะ ครับผมหลังแรกใส่ไปเรียบร้อยครับ มันเป็นหู้เข้าไปนี่ครับบ่วงเข้าปะ นี่ครับหลักบ่วงเข้า นะครับผมใส่ไปมันเป็นหู้เรียนเข้าไปเทิงเทิงพูนเนาะ ติดตามครับ ยังไงต่อไป ครับตอนนี้ผมว่าผม เจอมองไม่นะครับมองมองหันบ่ใส่ครับมันหกครับครับ แต่ว่าต้องหาขวยมันครับบ่รู้ว่าขวยมันอยู่แถวไหนเนาะเขาจะได้หูเขาจะได้ใส่ดักมันเถอะเขาจะใส่อ้อมขวยมันนะ เป็นสูตรของผมดอกบ่รู้ว่าผู้อื่นใส่คือผมบ่ผมก็ใส่ดักทางเขาทางออกมันเหมือนใส่หูมันนะครับใส่อ้อมหมูนะหากินนี่แหละ เพราะผมย่างมานี่ผมมันเป็นปลาอ้อยติดคู่สาเข้าเจ้าเนาะ หมองมันกินครับ มามันกินได้ไหม ครับ หาข้องใส่ครับตอน อืม น่าจะเอาข้องนี้นะครับเห็นแล้ว นะครับผม นะครับมันก็จะเลื่อนไปเลย เลื่อนไปนี่ครับเป็นหมองนั้น เอาผมจะใส่หมองนี้เนาะ แป๊บนึงครับ โอเคครับเราก็บ่ต้องใส่ติดดินหลายเนาะเราก็บักไปประมาณว่า หนูมันก็ยกหัวมาประมาณนี้นะ นะครับ ก็ใส่ตรงนี้นะ โอเคครับผมรอติดตามครับทางต่อไป น่าจะมันน่าจะอยู่แถวนี้ครับบ่ถึงกับอยู่ใน ป่าอ้อยหมองประมาณซื่อนี่ เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งไหมเนาะ ครับผมครับ หลังนึงก็อยู่นั่นเนาะผมก็จะมาใส่หลังนี้ดีนะครับ ครับคว้างมัน นี่นะครับ นี่มันผ้าอ้อยเป็นรองอ้อยครับผมเดี๋ยวผมจะใส่หมองนี้เนาะ ติดตามครับ น้ำหมกมาเลยครับ จากเมื่อกี้อยู่ใน อันปลาอ้อยเนาะนี่ครับปลาอ้อยผมเห็นขวยมันอาจจะอยู่นี่นะ ครับหูมัน หูแบบนี้ ผมจะใส่อ้อมแถวนี้นะครับผม โปรดติดตามครับเป็นยังไงอยู่นั่นใส่หาลัง ที่นี่เดี๋ยวผมจะใส่ลองมึงนี่มึงใส่บ่ ก็มีอยู่แต่ว่าบ้านเห็นคว้างอยู่ครับ เอาครับติดตามครับ ใส่ไปแล้วครับซองหลัง ครับผมว่ามันแปลกครับ ปกติหนูสิลงมากินเขาที่เขาลูกเขาก็ยังนั่งอยู่ แต่บ่เห็นคล้องมันนะครับ ปกติมันต้องลงมา บ่เห็นครับ คล้องลงบ่เห็น นี่ครับอันนึงเข้าให้มันเที่ยว เที่ยวอยู่แต่ว่า สีเก่าเนี่ยบ่เก่าเนี่ยครับหนูใหญ่มันเต้นโค้มไป ก็คือหนูหน่อยมันแลนลากทองเนาะ มันก็เป็นตาใส่อยู่เด้ครับ นี่ มาผมสิใส่ บ่เห็น หาของกันครับ มาครับผมพาไปเบิ่ง วันบ่เรียนลงข้างหน้าหรือว่ามันบ่มีของผมก็บ่เข้าใจ ขึ้นเทิงก็บ่เห็นมีของ มีแต่หวยหนูทองขาว มาเบิ่งทางนี้ครับ นี่อยู่ครับห้องมัน แต่ว่าหนูบ่เที่ยวทางนี้เนาะ แปลกครับ โอเคครับเดี๋ยวผมใส่แล้วผมสิ ถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ ผมหาข้องกันมาคำแล้ว พอควยมันแล้วครับ บอกเงี้ อยู่อยู่หรอกครับแต่ว่าหนูน่าจะอยู่ตัวเดียวหรือสองตัว แต่ว่าหนูอยู่นี่เขาเจ้าเลี้ยงควายเนาะนี่ครับห้อยตีนควาย มันเลยเป็นบ่มีข้องไปเลยครับเป็น ก็ยังหนูยันเนี่ยยันถ้วยเหยียบข้างในพวกครับ ครับโอเคครับ มีรุ่นนะครับมือแรงครับผม ครับใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งเด้อ ครับอาจว่าเนี่ยก็สิออกมายามตอนแรกนะครับผม ครับติดตามครับจะได้บ่ได้ ใส่ไปใส่มากครับเบิ่งใส่อยู่นั่น แต่ข้อดีของเอากระดาษไม้เนาะ มันคือมันแย่งเขียนง่ายครับ ข้อเสียมันก็มีครับ มันถือหมอกกับมันจะ ขาดถือร่มปิวนี้ครับ นี่ครับควายที่สองมันครับควายแรกอยู่ไหนเนาะ ผมจะหาหมองมาหมอใส่ เอานี่เด้อผมจะใส่นี่เด้อครับขวยมันอยู่สายมือนิดนึงเนาะเอาก็ใส่หมองมาเรียนออกมานี่เนาะโอเคครับติดตามครับผม